สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างหินพาลุยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาต่อวงจร control นะครับ กับทางหมุนมอเตอร์นะครับผม เราก็ไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปต่อวงจรกับทางหมุนมอเตอร์นะครับ เราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ต่อวันนี้ก่อนนะครับผม เราก็จะใช้ magnetic นะครับ สองตัว ฟิวส์ overload แล้วก็หลอดไฟ โชว์สถานะการทำงานนะครับสามหลอด แล้วก็สวิตช์ สีเขียว สองตัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ต่อนะครับวันนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อเราก็มาเขียนวงจรกันก่อนเลยนะครับ ลายนะครับ ไฟ เข้าฟิวส์ เอฟ หนึ่ง นะครับ ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะไปเข้า overload นะครับ ออกจาก overload นะครับ ก็จะ ไปเข้าสวิตช์ ตัวที่หนึ่งนะครับ จะให้เป็น เอส หนึ่ง นะครับ อ่า ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะ ไปเข้าที่ contact ของ เค สอง นะครับ อ่า ออกจาก contact ของ K ที่ เค สอง นะครับ ก็จะมาเข้า เค หนึ่ง ออกจาก เค หนึ่ง ก็จะลงไป neutral นะครับผม อ่า นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการ tap สาย มาเข้าสวิตช์ เอส สอง นะครับ อ่า ออกจากสวิตช์ เอส สอง เราก็จะมาเข้า contact เอ็น ซี ของ เค หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการ interlock กันไม่ให้ทำงานพร้อมกันนะครับ อ่า แล้วก็จะ เข้าคอย เค สอง นะครับ แล้วก็ ลงไปยัง neutral นะครับ อ่า ส่วนหลอดนะครับ ก็จะเป็น ต่อออกมาจากจุดนี้เลยนะครับ อ่า จุดนี้เลยนะครับ โชว์สถานะการทำงานนะครับ นี่ก็จะเป็น แอล หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะเป็นลง neutral นะครับ อ่า แอล สอง นะครับ ส่วน แอล สาม นะครับ เราก็จะมา ต่อตรง Overload นะครับ Contact เอ็น โอ ของ Overload นะครับผม อืม ก็จะเป็น แอล สาม นะครับ อ่า ส่วนการทำงานนะครับ มันจะทำงานยังไงใช่ไหมครับผม อืม ก็คือ เมื่อเรากดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ไฟก็จะมาจ่าย ผ่าน contact ช่วยของ Max ตัวที่สองนะครับ เค สอง เอ็น ซี นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามา Max ตัวที่หนึ่ง เค หนึ่ง ก็จะทำงานนะครับ หลอดไฟที่ที่หนึ่งก็จะติดนะครับ พอเราปล่อยมือนะครับ จากสวิตช์ push button ตัวนี้นะครับ ก็คือกดติด ก็คือปล่อยก็คือดับนะครับ อ่า lamp แล้วก็แม็กก็ จะหยุดทำงานนะครับ อ่า ส่วนเรากดสวิตช์ เอส สอง ไฟก็จะผ่านไปยัง Contact เอ็น ซี ของ เค หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผ่านไปยังคอย เค สอง ทำให้ แม็กตัวที่สองทำงาน หลอดก็จะติดนะครับ แอล สอง ก็จะติด พอเราปล่อยสวิตช์นะครับ แม็กและก็หลอดก็จะดับนะครับ ส่วน แอล สาม นะครับ ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อ Overload Trip นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับผม เราก็จะไปต่อวงจรกันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนการต่อตอนแรกของผมนะครับ ผมก็จะ เอาไฟมาเข้าฟิวส์ ออกจากฟิวส์ไปยัง Overload นะครับ เอ็น ซี Overload เก้าหก ออก เก้าห้า นะครับ โอเคครับผม จุดนี้นะครับ อ่า ใต้ฟิวส์มายัง Overload นะครับ อ่า ผ่าน Overload นะครับ ก็ไปยัง สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ออกจาก Overload ไปยังสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็ ไปเข้า เอ็น ซี นะครับ ของ Mac ตัวที่สองนะครับผม นี่นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ไปเข้า Mac ตัวที่สองนะครับ เอ็น ซี นะครับ ของ Mac ตัวที่สอง นี่ครับ ออกจากสวิตช์ ไปเข้า เอ็น ซี Max ตัวที่สอง แล้วก็ผ่านไปยัง แม็กตัวที่หนึ่งนะครับ จากเส้นนี้นะครับมาเข้าคอยแม็กตัวที่หนึ่งแล้วก็ tap ไปยัง หลอดด้วยนะครับ โอเคนะครับมาเข้า คอยแม็กแล้วก็ tap ตรงนี้นะครับ ไปเข้ายัง หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี้ผมให้เป็นสายสีเหลืองนะครับ เส้นนี้นะครับ สายสีเหลือง ไปเข้าหลอดไฟ นี่นะครับ เข้าหลอดไฟสีเขียวนะครับ พอมาเข้าหลอดไฟสีเขียวเสร็จก็ลงไปยัง neutral นะครับ ก็ เส้นนี้ก็จะเสร็จไปนะครับ ส่วนเส้นที่สองนะครับ ผมก็จะ tap มาจากสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ไปเข้าสวิตช์ เอส สอง นะครับ โอเคครับผม ออกจากสวิตช์ เอส สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะไปเข้ายัง contact ช่วยของ Max ตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์ เอส สอง นะครับ ก็จะไปเข้า contact ช่วย ของ Max ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น เอ็น ซี เหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผ่าน เอ็น ซี Max ตัวที่หนึ่งก็จะไปเข้าคอยของ Max ตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะ tap ไปยังหลอด ไฟนะครับ นี่นะครับ ออกจาก สวิตช์ไอออกจาก contact ช่วยของ เค หนึ่ง นะครับ ไปเข้า Max ตัวที่สอง แล้วก็ลง neutral แล้วก็ tap ออกจาก คอยแม็กตัวที่สองนะครับ ไปเข้า lamp นะครับ สีแดง แอล สอง นะครับ ก็จะไปลง neutral เช่นกันครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ออกจากแม็กตัวที่หนึ่งนะครับ เอ็น ซี ก็ไปเข้าคอยของ เค สอง นะครับ แล้วก็จะ tap สายสีเหลืองนะครับ ไปเข้าหลอด จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้สายสีเหลืองไปยังหลอดนะครับ แล้วก็จะไปลง neutral นะครับ โอเคครับผม อ่า tap ตรงนี้นะครับ ไปเข้าหลอดนะครับ อ่า ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วนะครับ ส่วน แอล สาม นะครับผม ส่วน แอล สาม นะครับ ก็จะมา tap จาก ใต้ฟิวส์นะครับ ระหว่างเข้า overload นะครับ ก็จะ tap มาเข้า เอ็น โอ ของ overload นะครับ เข้า เอ็น โอ ของ overload ผ่าน เอ็น โอ ของ overload นะครับ ก็จะไปเข้าที่ lamp แอล สาม นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ ออกจาก ระหว่างฟิวส์นะครับ กับ overload นะครับ มาเข้า contact ช่วยของ Max นะครับ เป็น เอ็น โอ นะครับ ของ Overload นะครับ เป็น เอ็น โอ ของ Overload นะครับผม อ่า tap เลยนะครับ อ่า เข้า เอ็น โอ ของ Overload นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ต่อไปยัง หลอดไฟนะครับ นี่นะครับ ไปยังหลอดไฟอีกหนึ่งหลอดนะครับ เป็น แอล สาม นะครับผม นี่นะครับ ออกจาก Overload เอ็น โอ Overload นะครับไปเข้า แอล สาม นะครับ ไฟโชว์ตัวที่สามนะครับ อ่า ส่วน neutral นะครับ ผมก็จะต่อจ้ำรวมกันเลยนะครับ ทั้งหลอดทั้งแม็กนะครับ ก็จะไปเข้าจุดเดียวกัน แล้วก็ ไปเข้าไปยัง neutral เลยนะครับ โอเคครับผม ผมก็ได้ทำการต่อ neutral เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ neutral เส้นนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไฟจ่ายไปที่ฟิวส์นะครับ ไฟจ่ายไปที่ฟิวส์กับไฟจ่ายไปที่ neutral แล้วก็จะไปทำการ test กันเลยนะครับ โอเคครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรนี้นะครับก็จะเป็นการกดติดปล่อยก็จะดับนะครับ อืม โอเคครับผม จะกดสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ หลอด แอล หนึ่ง ต้องทำงานนะครับ พอผมปล่อยมือก็หลอดก็จะหยุดทำงานนะครับ แม็กเหมือนกันนะครับ อ่า แม็กตัวที่หนึ่งทำงาน แรม แอล หนึ่ง ทำงานนะครับ ติด ผมจะปล่อยมือนะครับ อ่า ก็หยุดทำงาน ส่วนสวิตช์ เอส สอง เหมือนกันนะครับ กด แม็กตัวที่สอง แรม แอล สอง ทำงาน ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนที่เราต่อ interlock กันไว้นะครับ ขณะที่เรากดสวิตช์ใดสวิตช์หนึ่งอยู่ แล้วเราจะไปกดสวิตช์ ตัวที่สองตามนะครับ มันก็จะกดไม่สามารถกดได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่า interlock กันไว้ นะครับ ไม่สามารถกดพร้อมกันได้นะครับ อ่า เราจะกดสวิตช์ เอส สอง ได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยอีกสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ เราก็จะกด เอส สอง พอกด เอส สอง นะครับ เราก็จะ ไม่ทำการจะไม่สามารถทำการกด เอส หนึ่ง ได้นะครับ นี่นะครับ คือทำการ interlock กันไว้อยู่ ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ เป็นการ safety มอเตอร์นะครับ ให้ ไม่ทำงานพร้อมกันนะครับผม อ่า ส่วน overload นะครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ ทิปนะครับ overload trip ไฟก็จะโชว์นะครับผม ส่วนใหญ่ที่ผมต่อนะครับ ผมก็จะต่อ overload ไว้โชว์หน้างานตลอดนะครับ เพื่อ ง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับ การซ่อม เผื่อพนักงานเจอนะครับ เขาก็จะมา reset แล้วก็สาเหตุที่ overload trip นะครับ ก็ เรากดบ่อยๆครับ มอเตอร์มันทำงานบ่อยๆ สตาร์ทบ่อยๆ กระแสสตาร์ทสูงๆ ก็จะทำให้ overload ร้อนแล้วก็ทริป ก็เป็นปกตินะครับสำหรับการสตาร์ทบ่อยๆ ก็จะทำให้ overload trip ได้นะครับสำหรับวงจรนี้นะครับ รีเซ็ตก็จะหายนะครับ กดสวิตช์ เอส หนึ่ง อ่า แอล หนึ่ง ทำงาน กดสวิตช์ เอส สอง ไม่สามารถกดได้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง ให้ผมด้วยนะครับ สองช่องทางการติดตามนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ Facebook นะครับ เพจช่างหินพาลุยนะครับ ช่องทางที่สองนะครับ YouTube ช่องช่างหินพาลุยเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม